ก็จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
ของวันที่ 27 มิถุนาถึง 3 กรกฎาคม 2564 นะครับเรียกว่าค่อม
ค่ะ
2 เดือนเลย
ครับ
นะค่อม 2 เดือน
อืม
เรียกว่ามีเหตุการณ์สำคัญนะครับมีเหตุการณ์สำคัญ 2 วันแล้วเราก็เลยแลงมาให้อีก
ค่ะ
เรียกว่าจะมี 6 ลัคนานะครับที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง
ที่ส่งผลกระทบดีมากๆ
รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
พบกับเราเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดวงประจำสัปดาห์ครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
ของวันที่ 27 มิถุนาถึง 3 กรกฎาคม 2564 นะครับเรียกว่าค่อม
ค่ะ
2 เดือนเลย
ครับ
นะค่อม 2 เดือนเรียกว่ามีเหตุการณ์สำคัญนะครับมีเหตุการณ์สำคัญ
อืม
2 วัน
อ่า
นะ2 วันเลยสำคัญมาก
แล้ววันที่ว่านี่คือวันอะไรครับอาจารย์
สำคัญมาก
วันที่ 27 วันแรกก่อนนะ 27 ตรงกับวันอาทิตย์นะครับเรียกว่า
ค่ะ
เป็นวันที่พระจันทร์ทับเสา นะมันมีบทกลอนทางโหราศาสตร์นะ
ค่ะ
เสาทับจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติชิบหายโลกมีหนี
อืม
ฟังดูแล้ว
อุ้ยดูรุนแรงนะอาจารย์
ฟังดูรุนแรงใช่ไหมแต่การทับในครั้งนี้
ค่ะ ค่ะ
นะมันจะเกิดเหตุการณ์ดีบางอย่าง นี่อย่างนี้เลยนะฉะนั้นใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมคลิปนะเตรียมตัวจดให้ดี
อืม ค่ะ
คือเรามีเรียกว่าเป็นวันมงคลละกันพวกเราเองที่สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับจะมีการหล่อเทียนพรรษามหามงคล
ค่ะ
อืม
นะในวันที่ 27 นี้แหละเวลา 18.19
อืมเวลาสวยด้วยใช่ไหมอาจารย์
นี่แหละคือเป็นเวลาพิเศษนะเพราะว่าในวันนี้นะครับในวันนี้เนี่ยเรียกว่าจะเกิดบูรณะฤกษ์ขึ้นนะครับจากการที่พระจันทร์เข้าทับเสาเนี่ยแต่มีพระศุกร์และพระอังคารรออยู่นะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วพอพระจันทร์เข้าทับเสาเนี่ยมันเกิดการเล็งกันขึ้นมานะแล้วจะเกิดบูรณะฤกษ์นะครับ เป็นต้นไปตั้งแต่ 18.19
ครับอาจารย์ช่วยขยายความคำว่าบูรณะฤกษ์หนะครับคืออะไร
ค่ะ
บูรณะฤกษ์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นฤกษ์มงคล เป็นเมตตามหานิยมนะสำหรับเรียกว่ามีชื่อเสียง มีผู้คนมีมวลชนนี่นะครับ แล้วเราได้ทำงานบุญในวันนี้นะใครที่ได้เข้าร่วมพิธีหล่อเทียน
อืม
ค่ะ
นะครับ ต้นเทียนที่เป็นประธานเนี่ย 18.19 นะ ให้ท่านไปสวดมนต์ต่อในเวลา 19.09 ถึง 21.09 ในวันนี้
คือ รอพิธีเสร็จแล้วก็กลับบ้านก็ไปสวดมนต์ต่อเพิ่มเติมนะคะ
อันนี้นะ คือจะเปลี่ยนชีวิตพลิกฟื้นเลยนะ
ค่ะ
พลิกชีวิต
ครับ
นะ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางบวกนะ จะดีขึ้นเป็นเมตตามหานิยมนะ เป็นส่งเสริมดวงชะตาอย่างนี้เลยนะเนี่ยนะ ให้ท่านไปสวดกัน และใครมีเทียนดิถีสุภมงคลท่านก็ไปจุดสวดของท่านเอง
ค่ะ
นะ ในวันที่ 27 นี่คือเรื่องแรก โอเคไหมครับ
ครับผม
วันที่2
เรื่องดีเรื่องที่สองนะคะ
ก็คือวันที่2เลย กรกฎา
อ๋อ เหรอคะ
เมื่อกี้วันแรกคือ
27 นะคะ
27 อันนี้วันที่2 คือวันที่2กรกฎาคมมีดาวพระพุธเสริฐ
ค่ะ
เสริฐก็แปลว่าเดินหน้าอย่างรวดเร็ว แล้วการเดินครั้งนี้เดินไปเป็นเกษตราธิบดีด้วย
อืม ค่ะ
เกษตราธิบดีหมายถึงหนักแน่นมั่นคงมีกำลังนะครับฉะนั้นมันจะเกิดดวงดาวที่มีคุณภาพ
อืม
เนี่ยใช้คำว่ามีคุณภาพนะ มีคุณภาพ
ค่ะ
3ดวงนะ เป็นสุภเคราะห์3ดวงเลย1ก็คือดวงอาทิตย์เป็นราชาโชคอยู่
อืม
2คือพระศุกร์ก็เป็นราชาโชคอยู่ แล้ว3ดาวพระพุธเข้าเป็นเกษตราธิบดีนะ แล้วมาเนี่ยมันส่งผลถึงกันผมถึงบอกว่าวันเวลาต่างๆเนี่ยมันจะช่วยเสริมนะ สัปดาห์นี้
ครับ
จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี
อันนี้
อืม
นะครับ
มงคลทำอะไรได้บ้างเอ่ยวันนี้
วันนี้นะพระพุทธเสริฐเนี่ยจริงๆแล้วใครที่จะมีผลกระทบเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อชาว คนที่เกิดวันพุธ
ค่ะ
นะ คนที่เกิดวันพุธกลางวัน ลัคนาสถิตเมถุน ลัคนาสถิตกันพวกนี้ กลุ่มนี้จะดีมากนะ
อืม อ๋อ
แล้วเราก็เลยแลงมาให้อีก
ค่ะ
เรียกว่าจะมี6ลัคนานะครับ ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง
ที่ส่งผลกระทบดีมากๆอืม
กลายเป็นคนดวงดีเกรดเอประจำสัปดาห์
ค่ะ
หกลัคนา
นะ มี6ลัคนาเลยนะ ลัคนาที่1ลัคนาสถิตธนู
โอ้โ
มา
โอ้โ
ห
แล้วนะคะ
หมาติดโผแล้ว
ติดโผคนแรกเลย
นะ นะ มาติดโผแล้วลัคนาสถิตธนู
ค่ะ
ลัคนาที่2นะครับ ลัคนาสถิตกัน
กัน
ลัคนาที่3ครับ ลัคนาสถิตพิจิก
อือหือ
ค่ะ
ดีไหมติดโผอีกแล้วนะ
ดีฮะ
พิจิกตลอดเลยนะคะ
ไอสิ่งที่ผมพูดไม่ใช่ว่าใครดีกว่าใครนะ อันนี้คือติดโผหมดนะ
ค่ะ
ลัคนาที่4ลัคนาสถิตเมษ
ค่ะ
ลัคนาที่5นะครับ ลัคนาสถิตมังกร ลัคนาที่6ลัคนาสถิตกุม
ค่ะ
ครับ
นี่
จะว่าไปครับอาจารย์หกลัคนาเนี้ยเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะดูลัคนาหรือราศีดีครับอาจารย์
ต้องดูลัคนา เพราะว่าอย่างที่เราพูดไปอันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีจะได้พูดทุกเทปเผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมนะครับ
อืม
ลัคนากับราศีในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ ตัวราศีเนี่ยเราจะยึดแค่เดือนไง นะเช่นแบงค์เกิดเดือนอะไรครับ
เดือนตุลาครับ
เขาอาจจะบอกเนี่ยราศีตุลพี่หน่อยเกิดเดือนอะไรครับ
ตุลาค่ะ
ตุลาเนี่ยราศีตุลแต่พอผูกลัคนาเข้าไป
อือฮึ
นะลัคนาจะมีความแม่นยำกว่าลัคนาจะต้องใช้ถึง5เรื่อง
ค่ะ
วันที่เกิด เดือนเกิด
ครับ
ปีเกิด
ครับ
เวลาเกิดและสถานที่เกิดเห็นไหม
อืมใช้ข้อมูลเยอะ
ลัคนาใช้ถึง 5เรื่องเลยนะ
ค่ะ
แล้ววันที่เกิดต้องเอาเป็นวันที่นะไม่เอาจันทร์อังคารพุธ
อืม
ปีเกิดเอาเป็นปีตัวเลขไม่เอาปีนักษัตริย์หมูหมาไก่อะไรอย่างนี้ไม่เอานะเนี่ยพอผูกลัคนาเสร็จแบงค์กลายเป็นลัคนาอะไรครับ
ครับ ผมเป็นลัคนาพิจิกครับ
นี่กลายเป็นพิจิกพี่หน่อยกลายเป็น
ค่ะ ธนูค่ะ
เห็นไหมนี่แหละถึงบอกว่า
เดือนเดียวกันแต่คนละลัคนา
ถ้าเราไปยึดเดือนอย่างเดียว
อืม
แล้วเราไปนั่งมองแค่ตุลเป็นไงมันก็อาจจะไม่ตรงกับเรา 100%
ฉันตุลอะไรเงี้ยเธอก็ตุล
อ้าวตุลเหมือนกัน
เห็นไหมแต่พอผูกลัคนาปั๊บ
อ่าตุลเหมือนกัน
คนละลัคนา
นี่เขากลายเป็นพิจิกนี่กลายเป็นธนู
ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยบางคนบอกว่าเนี่ยฉันอยู่ตุลทำไมไม่เหมือนเธอนะคะ
มันจะมีความละเอียดลงไปอีกนะครับ
ค่ะ
ครับพูดถึงสถานที่เกิดครับอาจารย์เป็นสถานที่โรงพยาบาลอย่างนี้เหรอครับ
เฮ้ย
จังหวัดค่ะจังหวัด
อ๋อเป็นคำถามที่ดีอีกแล้วแบงค์
ครับ
ก็ได้เพราะว่าคือจริงๆที่เราดูเราจะดูเรียกว่าเวลาไง
จังหวัดนะคะ ค่ะ
บางครั้งแค่1นาทีมันเปลี่ยนลัคนาเลยนะ
อืม
ฉะนั้นเราเลยต้องดูลัคนาต้องดูเวลาด้วยของสถานที่เกิดเพราะว่าจากกรุงเทพนะเพราะว่าเวลาอาทิตย์ตกเวลาอาทิตย์ขึ้นจำได้ไหมเขาดูกันที่ไหนอย่างเงี้ยนะ
อืม ค่ะ
อาทิตย์ตกเวลาเคยได้ยินไหมอย่างเงี้ยแหลมพรหมเทพอย่างนั้นอย่างนี้
ยังตกไม่เหมือนกันเลยนะ
เอามันมีเวลาที่ไม่เหมือนกันไง
อะอย่างแบงก์เกิดที่กรุงเทพใช่ไหมคะ
ครับ
อาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใด
ใช่
อืม
เวลาอะไรเห็นไหม
จะไม่ตรงกับเวลาที่พี่หน่อยเกิดที่ต่าง
อ๋อ
เพราะเราอยู่กันคนละที่ไง
จังหวัด อะไรเงี้ย
มันมีเวลาที่ดิฟกันอะห่างกัน
นิดนึงนิดนึงเนาะ
แล้วบางช่วงของจักรราศี1นาที2นาทีมันเปลี่ยนลัคนาเลยอะไรอย่างนี้
อ่ะบางคนอยู่ช่วงปลายองศาบางคนยังไม่เข้าใจเขาว่าปลายองศานะคะ
นั่นแหละนั่นแหละนะเราเลยต้องดูอย่างนี้
ก็มีหลายท่านก็ถามมาว่าเนี่ยทำไม ไม่ตรงกับเขาเลย
เนี่ยมันมาจากเหตุนี้
เพราะว่ามันอยู่ช่วงปลายองศาอยู่ในเหตุนี้นั่นเองนะคะ
โอเค
นะ
อืม
ฉะนั้นบางทีตำราบางเล่มปฏิทินบางเล่มยังไม่ตรงกันเลย
ใช
นะเพ่ราะใช้วันเวลาที่อาจจะต่างกันเป็นนาทีอย่างนี้นะครับฉะนั้นก็ท่านยึดอันไหนก็ยึดอันนั้นยาวๆส่วนใครยังไม่รู้ลัคนานะติดต่อมาได้นะผมดูให้ฟรีเลยติดต่อที่
ค่ะ
Line @opendao เนี่ยมีตัวแอดด้วย
อืม
OPENDAO แล้วก็ส่ง5เรื่อง
ครับผม
นะอันนี้ดูให้ฟรี
หรือว่ามา
แล้วถ้าคนที่ไม่รู้เวลาล่ะครับ
ค่ะก็มาดูดวงกับอาจารย์ส่วนตัวได้เพราะอาจารย์จะไล่
ถ้าไม่รู้เวลาต้องดูดวงส่วนตัวเพราะจะตั้งคำถามนำเจาะไปเรื่อยๆจนกว่าจะรู้ว่าลัคนาอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ อืม
ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับใครที่มีปัญหาทุกข์ใจเดือดร้อนใจไม่สบายใจไปหลายที่แล้วยังแก้ไม่ได้มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับติดต่อได้ที่ 366390 หรือ Line @opendao อ้าวลัคนาสถิตกรกฎนะสัปดาห์นี้ อย่าบ้างาน
ไม่ติดโผนะคะแต่รอฟัง
อย่ามุ่งมั่นเรื่องงานมากเกินไปนะพอมุ่งมั่นกับงานมากจัดการตัดสินใจเร็วนะทำไปทำมาจะทะเลาะกับแฟน
ค่ะ
อือฮึ
นะระวังให้ดีทะเลาะกัน
เครียดจัด นะคะ
บางคนไปลงทุนอันนู้นอันนี้เอาเงินไปทำแล้วไม่ปรึกษาแฟนพอแฟนรู้ทะเลาะระเบิดนะเรื่องใหญ่โตนะต้องระวังเอาไว้นะครับอันนี้ทำอะไรต้องบอกกันนะ
อืม ค่ะ
ต่อไปครับลัคนาสถิตเมษ
อืม
เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนชีวิตมั่นคงรุ่งเรืองรุ่งโรจน์เลยเมษนะโอ้
ครับ
ค่ะ
โหนี่แบบโอ้โหมีแต่สรรหาคำมาใช้เด็ดๆทั้งนั้นเลย
<chuckles>
นะจบปัญหาคลี่คลายนี่ให้ไปอีก2 คำ
จำได้ว่าประมาณต้นเดือนบอกว่าจบเปลี่ยนจากบางคนจบไปแล้ว
นี่ไงนี่ไง ถึง
อันนี้
เปลี่ยนจาก
เวลาแล้วถึง
จะจาก
ไปแล้ว
เวลาแล้วถึงเวลาแล้ว
เรื่อง
ต่อเนื่องดีกว่าเรียก
จบสิ้นสักที
เรียกว่าต่อเนื่องนะคะ
เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนชีวิตมั่นคงรุ่งเรืองรุ่งโรจน์
ค่ะ
จบปัญหาคลี่คลายนี่โอ้โหมีแต่คำดีๆทั้งนั้นเลย
แน่นอน
สรรหามาให้
แล้วลัคนาอื่นล่ะครับอาจารย์ <chuckles>
<laughs> เดี๋ยวต่ออ้าวพิจิกนะคราวนี้พิจิกนะครับเรียกว่า
ครับ
คือมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีสำลิดผล
อืม ค่ะ
อืม
แบงค์อยากจะไปทำอะไรอยู่แบงค์ไปขอสมมติขอเป็นแฟนอยู่รอผลคำตอบจากผู้หญิง
อืม
สัปดาห์นี้ได้รับคำตอบ เป็นค่ะ
Yes หรือ No
อ๋อ อย่างนั้นเลย
เป็นค่ะเสียแบงค์อย่างนี้เลย
ขนาดนั้นเชียว
เราเป็นแฟนกันนะคะเอาอย่างนี้เลยนะ
ครับผม แล้วเรื่องอื่นล่ะครับ
เรียกว่า จบดิวนะเรื่องงานก็ดีสมมติแบงค์กำลังขอคำตอบอย่างเงี้ยนะอาจารย์ขอขึ้นเงินเดือนได้ไหม
อ่า
ได้รับคำตอบเพิ่มให้เลยแบงค์
โอ้สัปดาห์หน้าเดี๋ยวต้องแน่นอนเลยฮะ
อืม
แต่บังเอิญแบงค์ไม่ได้ส่งคำถามมาไว้ไง
<chuckles> อ๋อ
พอขึ้
รอไปก่อน
นสัปดาห์ก็เลยมันก็เลยยังไม่ได้ขึ้นเพราะแบงค์ไม่ได้ส่งคำถามมาไว้
ครับ
อย่างนี้นะฉะนั้นใครที่เป็นพิจิก เตรียมตัวรับข่าวดี
ค่ะ
อืม
นะเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะต่อไปนะครับลัคนาสถิตเมถุนนะเมถุนเมื่อกี้บอกแล้ว ดาวประจำตัวเป็นเกษตราธิบดีแข็งแกร่ง
ค่ะ
จบสิ้นปัญหานะเรียกว่าสิ่งที่รอคอยนะสำเร็จลุล่วงสบายใจ
อืม ค่ะ
แต่นิดเดียว
มีแต่นะคะรอบนี้
อยากเร็วขึ้นอีกต้องอัดฉีดด้วยเม็ดเงิน
อืม
โอเคไหม
ใส่แบบว่าความขอบคุณเป็นซองสีขาวๆ
อัดฉีดด้วยเม็ดเงินนะในทุกๆเรื่องนะผมใช้คำว่าทุกๆเรื่องเช่นสมมติแบงค์เป็นเมถุนสมมติแบงค์จะไปขอเป็นแฟน
ค่ะ อืม
อือฮึ
แบงค์ต้องซื้อเป๋าหลุยใบหนึ่ง
พาไปเลี้ยงชาบู
เลยคุยเลยเหรออาจารย์
ฮะ
เอาหลุยปลอมไปก่อนได้ไหม
<laughs> หลุยปลอม
<laughs> เอาไปลองดูก่อนไง
หลุยปลอมอาจจะได้คำตอบเชิงลบ
อาจจะ ยิ้มไม่กี่สัปดาห์
เอออะไรเงี้ย
นะมันจะเป็นอย่างนั้น
พอไปเช็คอ้าวหลุยปลอม
ฉะนั้นชาวเมถุนจะได้ข่าวดีท่านต้องอัดฉีดบางอย่าง
อืม
ต้องแลกนะโดยเฉพาะด้วยวิตามิน M นะ
อืม
ใครเป็นเมถุนบ้างก็ท่านก็ไปหาวิตามิน M ของตัวเอง
ค่ะ
นะไปอัดฉีดนะโอเคไหม ต่อไปนะครับกันชาวลัคนาสถิตกันนะครับเรียกว่างานเดินหน้านะเพราะว่าดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนการงานอยู่แล้วไปเป็นเกษตราธิบดี
ค่ะ
ครับ
อืม
งานเดินหน้าลงมือก้าวหน้าและมีโชคมีลาภนี่อย่างนี้เลยนะมีโชคเลยนะ
อืม ต่อจากอาทิตย์ที่แล้วเลยนะคะ
มีโชคเลยโชคใหญ่ด้วยที่ผมเคยดูไว้ว่ารอบนี้
อืม
นะมันค่อมวันที่1เห็นไหม
ค่ะ
ชาวกันต้องซื้อเป็นชุดจำให้ดีนะ
ตอนนี้อาจารย์จัดไป3ชุดแล้ว
มาดูวันนี้ ยังจับทันนะ
อืม
ใครมาดูเทปนี้
3 ชุดแล้วนะคะ
ยังจับทัน
อืม
ชุดแบบ2ใบ4ใบ5ใบ10ใบ
ใบเดียวไม่ได้ เขาว่าชุดก็คือเขาเริ่มมีแต่2ชุด
ใบเดียวไม่มัน
2 ใบ
ต้องจัดชุดนะจัดชุด
2 ใบ4ใบ5ใบ10ใบ15ใบ
โชคใหญ่เงินทับตัวอย่างนี้เลย
อืม
อืม
นะ
ค่ะ
ต่อไปนะครับลัคนาสถิตมีนนะ ในสัปดาห์นี้นะชาวมีนมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมีนาทีทอง ต้องรีบใช้นาทีทองเร็วๆโอกาสนาทีทองโอกาสมันจะมาสั้นๆต้องตัดสินใจและทำเลย
ค่ะ อืม
และจะสำเร็จสมปรารถนา
ค่ะ
เช่นสมมติใครรอจะเข้างานอยู่
อืม
เขาโทรมาบอกไปไหมแต่มันอยู่ต่างจังหวัด ต้องคิดเลย
ไปเลย
ต้องตัดสินใจนาทีทองไปแล้วดีแต่ถ้า เดี๋ยวขอถามแม่ก่อนนะคะอ๋อเดี๋ยวรอก่อนนะคะ
ค่ะ
ปรากฏว่าพอโทรไปเขารับคนอื่นไปแล้ว
อืม
เนี่ยมันจะเป็นอาการอย่างนี้นะ
ครับ
ค่ะ
ชาวมีนในสัปดาห์นี้มันจะมีนาทีทองที่ท่านต้องตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด
ค่ะ
และรวดเร็วนะมันถึงจะสำเร็จนะ
เดี๋ยว
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ Line @opendao หรือติดต่อที่เบอร์ 086 336 6390
ครับก่อนที่เราจะไปลัคนาต่อไปเลยครับอาจารย์ตอนนี้อาจารย์กฤษณะมีโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะก็เป็นโครงการที่เกี่ยวกับการร่วมบุญบวชครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
อ๋อก็บุญบวชนะครับเรียกว่าเข้าพรรษาเป็นเดือนแห่งเข้าพรรษา
ค่ะ
ครับ
เดือนกรกฎานี้นะครับฉะนั้นใครที่อยากจะบวช
ค่ะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่เทพโลกอุดร
โอ้
ที่ถ้ำวัวแดง
ค่ะ
นี่เลย
นอกจากบวชแล้วได้บุญแล้วยังได้เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เทพโลกุดรนะคะ
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่เทพโลกอุดร
บอกบุญต่อก็ได้
ใครที่คิดว่าเอ๊ะเราอยากจะครั้งหนึ่งในชีวิต
อืม
ท่านจะบวชเต็มพรรษาก็ได้จีวรการครบก็ได้
ค่ะ
ครับ
หรือท่านจะขอบวชแค่30วันได้ไหม
อืม
ตอนนี้มีขั้นตอนหมดเลยบวชได้นะครับแล้วก็ทุกอย่างฟรีหมด นะฟรีหมดเลยนะตอนนี้สมัครกันโอ้หลายท่านแล้วนะ
ค่ะ ตอนนี้เยอะเลยนะคะ
ฟรีหมดใครอยากบวชด้วยตัวเองนะก็ติดต่อเข้ามา LINE @opendao เลยใครที่เป็นผู้หญิงไม่ได้บวชท่านก็ไปบอกบุญนะไปชวนคนมาบวชเรียกว่าอานิสงส์ใหญ่ผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่เราไปชวนคนมาบวชในพระพุทธศาสนา
อืม ค่ะ ค่ะ
นะเรียกว่าผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่เลยบุญเกื้อกูลชีวิตอย่างนี้เลยนะฟรีทุกรายการนะติดต่อเข้ามาด่วนที่
ครับ
LINE @opendao นะครับหรือใครแอดไลน์ไม่เป็นก็โทรมา
ค่ะ
086-336-6390
ค่ะ
หรือว่าถ้าอยากจะร่วมบุญบวชก็สามารถร่วมได้
ค่ะ
โอเคถูกต้องครับร่วมบุญบวชก็ติดต่อมาที่เดิมนี่แหละ LINE @opendao เพราะว่าคำว่าฟรีเนี่ยผมและพระอาจารย์พินทุก็คือช่วยกันนะนำปัจจัยมาไปหาเครื่องบวชมาให้นะมีบาตรมีจีวรมี
อืม อืม
เครื่องบวชทุกชนิดมีกลดมีอะไรทุกอย่าง
บางคนบอกว่าอยากจะเป็นเจ้าภาพนะคะเป็นเจ้าภาพนะคะบวชหนึ่งรูปนะคะจำนวนเงินเท่าไหร่
นะ ได้หมด
ได้หมดเลยนะคะ
เอาเลยอย่างน้อยก็สัก3 ล้านเลย
คือตอนนี้ถ้าเป็นชุดเครื่องบวชชุดเครื่องบวชก็จะมีทั้งหมด8อย่างที่เกี่ยวกับของพระนะคะ
<laughs> พูดเล่นนะ ท่านก็พิจารณาดูนะ
ทางถ้ำบัวแดงเรามีครบนะคะแต่ถ้าจะซื้อก็คือเป็นรองเท้าแตะหรือจะเป็นของใช้ส่วนตัวสบู่ยาสีฟันอะไรเงี้ยที่ของพระได้ใช้นะคะแล้วก็หรือจะเป็นค่ารถค่าอาหารเพลนอะไร
รองเท้าแตะ ครับผม
ได้หมดอ่ะ
เงี้ยได้นะคะ
ค่า
อืม
พระกรรมวาจานะท่านต้องเดินทางมาท่านต้องมีค่าเดินทางอะไรเราก็ร่วมกัน
ใช่ อืม ได้บุญเท่ากันนะคะเกี่ยวกับบวชไม่จำเป็นว่าต้องซื้อเป็นชุดเครื่องบวชอย่างเดียวบางคนคิดว่าซื้อผ้าไตรให้ซื้อชุดจีวรไม่ต้องนะคะเพราะว่าได้บุญเท่า
ไม่ต้อง
แล้วระหว่างพระบวชอยู่ก็มีค่าอาหารต่างๆภัตตาหารนะ
กัน ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ครับ
อืม
ภัตตาหาร
อย่างเงี้ยก็จะมีตลอดช่วงระยะเวลาท่านก็ร่วมบุญกันอย่างเงี้ยนะ
ค่ะนะคะ
นี้บุญบวชเรียบร้อยต่อไปนะครับลัคนาสถิตธนู
ค่ะ
ในสัปดาห์นี้ โชคใหญ่เงินทับตัว
โอ้โห
โอ้โห
ยิ้มเลยนะเนี่ย
มันเข้ามาที่หนึ่งด้วยนะโชคใหญ่เงินทับตัว
เข้ามาที่หนึ่งด้วยยิ้มเลยนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราต้องขอเลขพี่หน่อยซะแล้วนะ เอาให้ดีอธิษฐานจิตดีๆแล้วกัน
เท่าที่หน่อยจำได้นะคะสามเท่าเราเนี่ยนะคะเข้า ติดนะติดโผนะ
เดี๋ยวอธิษฐานจิตถึงครูบาอาจารย์ขอกำลังครูประสิทธินี่จุดเทียนพิชัยมหามงคลไปเรียบร้อย
ค่ะ ทำทุกพิธีนะคะที่อาจารย์แนะนำนะคะ
นะแล้วก็คือมีโอกาสสำเร็จนะแล้วจิตใจต้องหนักแน่นด้วยอย่างนี้นะครับสบายใจได้
อืม ค่ะ
ลัคนาสถิตพฤษภนะครับสัปดาห์นี้เรียกว่าเป็นสัปดาห์แห่งการอัพเวล
ครับผม
อัพเวลนะคะ
อัพเวลแปลว่าอะไรแบงค์
อัพเวลต่อจากอาทิตย์ที่แล้ว
ดีขึ้นกว่าเดิม
มันจะดีขึ้นกว่าเดิมไปอีกเปลี่ยนแปลงทุกด้านและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็เรียกว่าจะมีบริวารเกื้อกูลนะแล้วก็อัพเวลตัวเองดีมากนะฮะ ต่อไปนะครับลัคนาสถิตตุลลัคนาสถิตตุลนะครับเรียกว่าจะมีโอกาสได้ทรัพย์ใหม่
อืม
ได้ของมีค่า
อืม
นะอาจจะมีหนุ่มซื้ออะไรมาให้นะได้ของมีค่าได้ของใหม่ได้อะไรใหม่ๆ
ค่ะ
รวมไปถึงมีการเริ่มต้นใหม่และมีโชคด้วย
โอ้อันนี้ถือว่าดีนะคะ
โอ้ดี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 
อย่างนี้รวมไปถึงมรดกด้วยไหมครับอาจารย์
มีโอกาสได้
อืม
อย่างนี้เลย
คือได้แน่นอนไม่เสียนะคะในรอบอาทิตย์นี้นะคะ
มีแต่ได้มีแต่ได้ ดีมากเลย
อืม
นะยิ่งถ้าได้ทำบุญนะโอ้ย
ยิ่งเสริมเข้าไปแทนที่จะได้100,000จะได้มาสัก 500,000 อะไรอย่างนี้นะคะ
นะ หล่อเทียนอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อไปนะครับ
อืม
ชาวลัคนาสถิตมังกร
ครับ
ฟังให้ดีชาวมังกร จุดบุญบารมีนะส่งเสริมดวงชะตา
ค่ะ
นะวันที่27เนี่ยจะเป็นจุดพลิกผันของบุญบารมี
อืม เนี่ย
ใครที่ทำบุญมามากสร้างบารมีมามากจะส่งกำลังณวันนี้
อันนี้ลัคนาของน้องอุ้มค่ะ
เป็นต้นไป
ของน้องอุ้มเลยนะคะ
เป็นต้นไปเลยนะจะส่งกำลังขับเคลื่อนเลยใครมีระบบขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่นี่พุ่งไปถึงนอกโลก
ค่ะ ค่ะ
อ่
เลย
ฉะนั้นเนี่ยนะคะชาวลัคนามังกรนี่พลาดไม่ได้เลยนะอาจารย์
า
แล้วให้ตั้งจิตอธิษฐานบุญระลึกถึงบุญนะในวันที่27เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมอยากให้ระลึกถึงบุญทุกบุญที่เคยทำมานะ ระลึกถึงบุญให้จิตใจมันซาบซ่านพอมันซาบซ่านปุ๊บอุทิศบุญให้ครูบาอาจารย์นะแล้วขอกำลังครูบาอาจารย์แผ่เมตตาให้ตัวเองเกื้อกูลดวงชะตาขึ้นไป
ค่ะ
อืม
อย่างนี้จะดีมากเลยนะอันนี้
ค่ะ ก็ชาวลัคนามังกรนะคะพลิกชีวิตอย่างที่อาจารย์วันที่27ที่อาจารย์พูดนะคะเป็นวันดีแล้วก็วันดีอีกวันหนึ่งก็คือ27เนี่ยทางสถาบันละคะเรามีวิธีหล่อเทียนพรรษาก็คือเป็นประธานต้นนะคะ2ต้น
พลิกชีวิตได้เลยนะ สองต้น
โดยที่พระอาจารย์พิทุมหาปัญโยจะมาหล่อเป็นประธานให้นะคะ
มีพระอาจารย์พินทุมหาปัญโย ครับแล้วเรียกไปว่าเป็นวันดีนะที่ผมบอกว่าเป็นบูรณะฤกษ์เป็นเมตตามหานิยม
ใช่ค่ะ อืม อืม
นะใครที่ได้ทำบุญในวันนี้ใครที่ได้อธิษฐานจิตเวลาสวดก็คือ
ค่ะ
19.09 ถึง 21.09
ค่ะกำลังดีเลยเพราะว่า
ท่านไปสวดเสริม
เราหล่อเสร็จแล้วกลับไปที่บ้าน
ไปสวด
ไปสวดเพิ่ม
สวดมนต์เพิ่มเติมได้
ใครที่เริ่ม 19.09 ไม่ทันท่านก็ไปเริ่มอย่าเกิน 21.09 โอเคไหมแล้วก็สวดแต่พิธีหล่อเทียนจะหล่อตอน
อืมค่ะ
18.19
ทันค่ะทัน
ท่านใดที่อยากจะเป็นเจ้าภาพสามารถ
อืม
ร่วมบุญได้เลย
ร่วมบุญได้เลย
ค่ะ
เจ้าภาพ1ต้นนะครับต้นใหญ่เมตรหนึ่งกับ ไดมิเตอร์15เซนเนี่ย
ค่ะ
1,500 บาทนี่คือเป็นเจ้าภาพทั้งต้น
ค่ะ
ครับ
นะแต่ถ้าท่านร่วมบุญมาเท่าไหร่ก็ตามสะดวกเพราะว่าผมจะนำไปทำบุญ
อืม
นะถวายวัดทั่วประเทศเลย
ค่ะ
ใครจะร่วมเท่าไหร่ก็ตามสะดวก
ครับไม่ใช่แค่วันที่27วันเดียวที่สามารถทำได้ก็หลังจากวันที่27ก็
ค่ะ ใช่
ทำต่อเนื่อง
ทำได้
ค่ะ
คือผมมีเครื่องหล่อเทียนเอง
อืม
ผมก็จะนำไปถวายได้เรื่อยๆอ่ะ
บางคนสงสัยว่าแล้วมาหล่อที่ไหนคะมาหล่อที่นวมินทร์98นะคะที่สถาบันนะคะ
สถาบันพลังพุทธานุภาพ ต่อไปใครที่อยากจะร่วมบุญเติมน้ำมันตะเกียงหรือหล่อเทียนนะให้แสงสว่างนำทางชีวิตท่านร่วมบุญกับผมได้เพราะผมจะหล่อเรื่อยๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะของผมนี่แหละ
ท่านใดนะคะสนใจหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมมาที่ LINE @opendao หรือเบอร์นะคะ 0863369369 66390 นะคะ
หรือถ้าโทรไปไม่มีคนรับนะครับก็ฝากข้อความไว้
โอเค
ได้ค่ะ
โอเคอ้าว ลัคนาสถิตสิงห์
ค่ะ
สัปดาห์นี้มีโชคโอ้โหนะ
สิ่งนี้น้องนกเปรี้ยวอมยิ้มนะอาจารย์
เอาเลยเปรี้ยวสิงห์เหรอ
เปรี้ยว
มี
โอ้
สิงนะคะ
โชคนะแล้วก็มีความมั่นใจตัวเองนะได้รับการเกื้อกูลร่วมมือจากหลายฝ่ายแต่นิดนึง
อืม
มีแต่ติด
อย่าใจร้อนอย่าเอาแต่ใจ นะอย่าใช้อารมณ์อย่างนี้นะถ้าเกิดใจร้อนเอาแต่ใจใช้
แน่นอน
อันนี้คือรวมถึงงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวด้วยเอ่ย
อารมณ์มันจะเสีย ทุกเรื่องเลย
ทุกเรื่องน้องเปรี้ยวต้องระงับสติอารมณ์นะคะ
ทุกเรื่องเลย นะแบงค์รีบแน่นอนเลยเพราะมีเถียงกันมาเหรอครับ
<laughs>
ไม่ใช่ครับ <chuckles>
แบงค์แกล้งน้องนะครับ
แซวแซว
แบงค์แกล้งน้องนี่พูดออกคลิปเลยเอาต่อไปนะครับลัคนาสถิตกุมครับลัคนาสุดท้ายนะเรียกว่าสัปดาห์นี้โชคดีนะครับ
ค่ะ ติดโผด้วยติดนะคะ
นะโชคดีเคลียร์ได้ทุกเรื่องเลยตามปรารถนาเงินทับตัวและมีโชคมีลาภด้วยโอ้โห
อืม
ครบเซตเลยนะเจ๋งไหมนี่ครบแล้ว
ถ้าอยากให้ดวงดีแบบนี้แล้วก็โชคดีอย่างนี้นะคะเราจะมีพิธีทุกเดือนอาจารย์ปูรณมีอมาวสีแล้วก็พิชัยมงคลนะคะจะมีทุกเดือนท่านใดนะคะก็สามารถติดตามเพจของเราแล้วก็ตามกลุ่มนะคะเราจะลงวันที่ให้นะคะเพื่อเสริมบารมีของทุกท่านให้ตามที่อาจารย์ทำนายมาทั้งหมดนี้นะคะ
ครับผม
เสริมบารมีมันก็ต้องเสริมเป็นประจำนะเหมือนเราสวดมนต์เราสวดทุกวันพอสวดทุกวันมันก็สวดลื่น
ใช่ ใช่ เนี่ยอาจารย์สวดทุกวันทำพิธีทุกพิธีนะคะไม่ใช่ว่าเราทำพิธีเดียวแล้วจบเลย
อย่างเงี้ยนะ สมมุตินะ เราทำบุญอ่ะเราทำบ่อยๆบุญมันก็เกิดบารมีมันก็เกิดไงสวดก็สวดทุกวันสวดบ่อยๆมันก็สวดคล่องขึ้นบารมีก็เกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นอย่างนี้
ค่ะ เหมือนเราเวลาเราจะกินน้ำเราต้องเติมน้ำให้เต็มแก้วบางคนคิดว่าน้ำเป็นบุญแล้วกันเนาะ
ไม่ใช่ว่า
ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆ
จุดเล่มเดียวดีทั้งปี
<laughs> อย่างนี้สบายเลย
นะเหมือน กินข้าวชามเดียวอิ่มทั้งปีไหมอะไรเงี้ย
อันนี้ก็ต้องให้เวลาใช่
ก็ต้องทำเรื่อยๆสม่ำเสมอ
ให้สม่ำเสมอนะวันนี้ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมนะครับอย่าลืมกดปุ่มติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเพราะเวลาผมมีคลิปใหม่ๆมาลงเนี้ยท่านจะได้ทำได้งานบุญอะไรก็ได้ทำได้ทันเวลานะครับ
ๆนะคะ ค่ะ
ครับ ครับนอกจากนี้นะครับยังมีอีก2ช่องทางนะครับก็คือเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธ์อุดมกับเพจเปิดดาวรู้ทันดวงอย่าลืมมากดติดตามด้วยครับหรือถ้าอยากรู้จักอาจารย์ให้มากขึ้นนะฮะจะมี www อาจารย์กฤษณะภูสิทธ์อุดม .net นะฮะ ภายในเว็บจะมีมนต์คาถามนต์พิธีบทสวดแล้วก็โหราศาสตร์
ก็บางท่านนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ไม่ทราบว่าเอ๊ะที่เราคุยกันมาเรื่องบวชเรื่องหล่อเทียนเนี่ยจะไปดูย้อนหลังที่ไหนได้บ้างสมมติว่าอย่างปีที่แล้วเราทำมาแล้วนะคะหลายงานมากก็สามารถเข้าไปดูที่นะคะช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะคะจะมีคลิปวิดีโอ ครูธรรมะบวชงานต่างๆเลยนะคะเข้าไปดูได้
งานบุญต่างๆ แล้วก็กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะทุกช่องทางเลย
ค่ะแล้วก็ สอบถามเรื่องเวลาพิธีอะไรต่างๆนะคะที่ Open Chat นะคะลิงก์นะคะอยู่ใต้คลิปนี้นะคะเข้าไปกดได้ค่ะ
อยู่ใต้คลิปเข้ามาคุยกัน แล้วก็ไม่ถามดวงในกลุ่มนะครับแค่นั้นเองที่เหลือก็ท่านก็คุยกันได้นะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ